ออกเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักพักสักระยะหนึ่ง หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราว ดับ ความคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆไม่ต้องพนมมือก็ได้นะวางกายให้สบายวางใจให้สบาย ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พวกเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ในชีวิตของเราตั้งแต่เกิดจนกระทั่งจะถึงวันตาย เราต้องพยายามหมั่นวิเคราะห์หมั่นพิจารณาหมั่นสำรวจหมั่นทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรคือกุศลอะไรคืออกุศล อะไรควรเจริญหรืออะไรควรละ ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นลักษณะอย่างไรใจที่ไม่มีความ ยึดมั่นถือมั่นใจที่สงบใจที่ไม่มีความกังวลความฟุ้งซ่านเป็นอย่างไร เราจะเอาอะไรเข้าไปรู้ใจของเราตรงนี้แหละ ที่พากันแสวงหาดิ้นรน การเจริญสติลักษณะของคำว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน อย่างรู้ลมหายใจเข้าออกนี่เขาเรียกว่ารู้กาย ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องก็เรียกว่าสัมปชัญญะ ส่วนมากเราจะรู้อยู่ในภาพรวม อาจจะทำถูกอยู่ในภาพรวมอยู่ในระดับของสมมุติ แต่ในหลักธรรมแล้ว ยังหลงอยู่ในส่วนลึกๆยังหลงอยู่ หลงอะไรหลงขันธ์ห้าของเรานี่แหละหลงกายของเรานี่แหละ หลงในขันธ์ห้าที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็ยังหลงอยู่ ในส่วนตัววิญญาณตัวนามธรรมอีกการเกิดอีกก็ยังหลงอยู่ ในหลักธรรมนั้นการเกิดก็ยังหลงอยู่นะ เพราะความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง ตัววิญญาณเขามีอยู่เดิม ตัวเดิมแท้นั้นหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์นั้นเขาบริสุทธิ์ เพราะความไม่เข้าใจเขาถึงเกิดอยู่ในภพน้อยเกิดในภพใหญ่เกิดเป็นโน่นเป็นนี่เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นอินทร์เป็นพรหมเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราต้องพยายาม อาศัยกายของมนุษย์ อาศัยกายของมนุษย์มาเจริญสติเข้าไป ควบคุมจิตควบคุมวิญญาณแล้วก็สังเกตวิเคราะห์ให้วิญญาณของเราอยู่ใน ความปกครองของสติของปัญญาอยู่ในอำนาจของสติปัญญา จนกว่าวิญญาณของเราจะคลายออกจากอาการของวิญญาณอีกในส่วนลึกๆก็เรียกว่าแยกรูปแยกนามก็เรียกว่าคลายความหลงเพียงแค่คลายเพียงแค่เริ่มต้น ของการรู้แจ้งเห็นจริงแต่การละกิเลสอีก หลายกิเลสหยาบกิเลสละเอียด กายเนื้ออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของขันธ์ห้าซึ่งเป็นส่วนรูป ส่วนนามธรรม เราต้องพยายามหมั่นสังเกตหมั่นวิเคราะห์ว่าเขาก่อตัวอย่างไรเกิดอย่างไรเพราะว่าทุกคนก็มีวิญญาณ ทุกคนก็มีความคิดความคิดเก่า วิญญาณเก่าของเก่า แต่สติตัวใหม่เราต้องมาสร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างให้ต่อเนื่อง เอาไปอบรมใจ เดินตามคำสอนของพระพุทธองค์ การเจริญพรหมวิหารการชำระสะสางกิเลส ตัววิญญาณของเราสะสมกิเลสมานาน เขาก็ หาวิธีหาอุบายไม่ใช่ว่าเขาจะเปิดเผยตัวออกมาให้ง่ายๆเหมือนกัน กำลังสติของเราต้องแหลมคม มองหาเหตุหาผล หมั่นพร่ำสอนใจของเราจนกว่าใจของเราจะคลายออกจากอาการของขันธ์ห้าได้ ตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงเราก็จะเข้าใจในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้า ว่าเขาเกิดอย่างไรไปอย่างไรมาอย่างไรทำไมใจของเราถึงเป็นหลงที่เราสวดเราท่องกันทุกวันขันธ์ห้าเป็นของหนักเด้อขันธ์ห้าเป็นของหนักเด้ออยู่งั้น แต่เราไม่เห็นสักที เราต้องเห็นเราต้องจำแนกแจกแจง ในกายของเราเสียก่อน แล้วก็ละกิเลส ออกจากใจของเราใจของเราเกิดกิเลสเมื่อไหร่เราก็ดับความอยากไม่แต่นิดเดียว อยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นมันเรื่องของละเอียด เรื่องจิตเรื่องวิญญาณแต่คนทั่วไปนั้น ทั้งอยากด้วย ทั้งหวังด้วยทั้งทะเยอทะยานอยากด้วยอัดเข้าไปด้วยอำนาจของความโลภความโกรธ ความยินดียินไล่ สารพัดอย่างอัดมามันไม่รู้เท่าไหร่บางคนก็สร้างมาดีบางคนก็สร้างมา ไม่บริบูรณ์เท่าไหร่เราก็ต้องพยายามมาศึกษามาค้นคว้ามันอบรมใจของเรา ถ้าการประพฤติปฏิบัติไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องใจไม่รู้จะไปสอนใจได้ยังไง นี่ต้องจะไปเที่ยวให้คนโน้นคนช่วยสอนทีคนนี้เขาช่วยสอนที เราต้องพยายามสอนตัวเองมันพร่ำสอนตัวเองอะไรเราขาดตกบกพร่อง เรามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ในตัวหรือไม่เรามีความรับผิดชอบในตัวหรือไม่เรามีความเสียสละ ละความตระหนี่เหนียวแน่นออกจากใจของเราหรือไม่หรือว่าเรามีความเห็นแก่ตัว เรามีความรับผิดชอบมีความขยันหมั่นเพียร เป็นบุคคลที่มีความเสียสละอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้กับทุกคนไม่เห็นแก่ตัวไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น กิเลสภายในของเราเป็นลักษณะหน้าตาอาการเป็นอย่างไร การได้ยินได้ฟังได้อ่านการได้ศึกษาการได้ค้นคว้าทุกคน ทำความเข้าใจตรงนี้มาดีแต่ จะรู้เหตุรู้ผลต้นเหตุของเขาจริงๆหรือไม่ก็ต้องพยายามกัน จะพยายามปล่อยวันเวลาทิ้ง พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องความจริงของชีวิต ท่านได้ค้นพบความจริงของชีวิต อาศัยกายเนื้อของมนุษย์นี่แหละที่จะเข้าถึงกลับคืนสู่สภาพเดิมคือความสะอาดความบริสุทธิ์ ถึงท่านก็เคยประกาศเอาไว้ ว่าตถาคตจะเกิดหรือไม่เกิดธรรมะก็มีอยู่คู่โลก แต่ ท่านค้นพบออกมาเปิดเผยแล้วก็วิธีแนวทางนี้เลยท่านถึงได้เป็นบรมครู ของสัตว์โลก ทั้งหลายทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาทั้งหลายถึงยกเอาไว้เหนือหัว มันก็ยกพ่อเอาไว้สู่ที่สูง เราก็ต้องพยายามของดีอยู่ในกายของเราไม่ใช่ไปหาที่อื่นหาที่กายของเราเน้นลงอยู่ที่กายของเราลึกลงไปเน้นลงให้ถึงใจ รู้ให้ถึงใจความปกติเป็นอย่างไรความสงบเป็นอย่างไรใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไรใจที่คลายจากความยึดมั่นถือมั่นถึงเรียกว่าแยกรูปแยกนามสัมมาทิฏฐิข้อแรกในอริยมรรคในองค์8คือรู้แจ้งเห็นจริงเปิดทางให้ เราอาจจะรู้จริงอยู่ระดับของสมมุติอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติ แต่หลักธรรมเราต้องแยกต้องคลายต้องตามดูจนจิตยอมรับความเป็นจริง เราถึงจะรู้จักจุดปล่อยจุดวางอยากจะวางได้ใจของเรายังแยกไม่ได้คลายไม่ได้มันก็วางไม่ได้ก็เพียงแค่อดแค่คม อันนี้ก็ยังฝืนเขาเรียกว่าฝืนการฝึกหัดปฏิบัติจิตนี่เอาให้เต็มที่ถ้าไม่เต็มที่เขาก็ไม่คลาย อยากที่เขาจะคลายถ้าไม่เอาให้เต็มที่จริงๆจิตเขาก็ไม่ยอมเปิดเผยตัวง่ายๆเพราะว่าเขา อยู่กับขันธ์ห้ามาตั้งนานเขาเกิดเขาดับเขาเกิดเขาดับเขารวมเขาร่วมเขายินดี แม้แต่กายของเราเราไปหลงว่าเป็นกายของเราเป็นกายของเราจริงๆในทางสมมุติ แต่เราต้องจำแนกแจกแจงแต่เราต้องเคารพสมมุติทำหน้าที่ของสมมุติให้ดี หมดลมหายใจเมื่อไหร่นั่นแหละเราถึงจะได้ทิ้งสมมุติก้อนนี้ อย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้ง เสียดายเวลาทุกคุณค่าทุกลมหายใจเข้าออกมีค่ามากมายมหาศาลมากเลยทีเดียว จะพากันไปทิ้งบุญในการทำบุญในการให้ทานในการสังเกตในการวิเคราะห์ ถ้าเราเข้าใจในเรื่องการทำบุญเราจะอยู่กับบุญตลอดเวลาใจของเราเป็นบุญอิ่มในบุญ แม้แต่การพูดการจาการ นั่นก็เป็นบุญ ต้องพยายามทำบุญมากทำบุญน้อยทำอยู่ที่ไหนก็เป็นบุญทำบุญให้ตัวเราทำบุญให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้อง วันนี้ก็มีโอกาส วันนี้ก็มีโอกาสขอเชิญชวนญาติโยมทุกคนมาร่วมบวชหนักด้วยกันหลายคนหลายท่าน ซึ่งเป็น ได้มีโอกาสได้เข้ามาบวชทั้งครอบครัวเลยก็มีทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกยกทีมมาบวช ตระกูลบวช ทั้งสติปัญญาเต็มเปี่ยมหมดอานิสงส์แห่งบุญมีโอกาสได้มาร่วมกันมา ร่วมอนุโมทนาสาธุในการบวชครั้งนี้ก็ประมาณสัก3 โมงเช้าก็จะเริ่มพิธีบวชนาคกันก็ขอเชิญนะ มีโอกาสมาบวชนาคด้วยกัน มาบวชให้เป็นพระกายก็เป็นพระใจก็ต้องพยายามชำระสสางกิเลสให้เข้าถึงองค์พระอีก อยู่ที่ไหนก็จะมีความสุขกันเราวันนี้ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันนะ